Eng Channel สวัสดีค่ะ ซีรีส์Plutoนิทานดวงดาวความรัก เมื่อไออุ่นตัดสินใจสารภาพความจริง ถึงเหตุผลที่ไม่กล้าสู้หน้าเมธวี แต่พอหลังจากที่เมย์บอกว่า เธอมองเห็นแล้ว และรู้ว่าเป็นไออุ่นมาตลอด ไออุ่นร่ำไห้ออกมาอย่างรู้สึกผิดว่า เราไม่อยากคืนเมย์ให้กับอุ้มเลยนะ แต่เราจะอยู่กับเมย์ได้ยังไง ในเมื่อเราเป็นคนทำให้เมย์ตาบอด เมธวีเองก็รู้สึกผิดเช่นกัน จึงบอกให้ไออุ่นสบายใจว่า เมย์เองก็ทำให้ชีวิตเบนเพื่อนของไอต้องพัง ทำให้แม่ของเบนต้องฆ่าตัวตาย ไออุ่นที่ยังคงเจ็บปวดอยู่ และรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ก็รู้ดีว่าเมธวีไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นหรอก เหมือนที่เมย์เองก็รู้ดีว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ไออุ่นก็ไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นเหมือนกัน เมื่อในวันนี้เรารู้ว่าเรารักกันแล้ว ทำไมเราต้องแยกกันด้วย เมย์ให้อภัยได้ทุกเรื่อง แล้วไอล่ะ ให้อภัยเมย์ได้ไหม ไออุ่นที่รู้สึกว่าเมย์ก็ทั้งเสียใจและเจ็บปวดไม่ต่างจากเธอ ไออุ่นจึงบอกรักเมย์และยินดีให้อภัยเมย์เสมอ เมย์ดีใจมากที่ไออุ่นทั้งรักและให้อภัยเธอ จึงเข้าไปสวมกอดคนรักเอาไว้แน่น ไออุ่นยังคงพร่ำบอกขอโทษเมย์ไม่หยุด เมย์เองก็พยายามปลอบใจ และเข้าใจความรู้สึกของไออุ่นดี ในตอนนี้เมย์มีความสุขมากที่รู้ว่าไออุ่นยังคงรักเธอ และรู้เหตุผลที่ไออุ่นหายหน้าไป สองคนต่างสบตากัน และต่างช่วยกันปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มให้แก่กันและกัน ก่อนที่เมย์จะพาไออุ่นเข้าไปคุยกันต่อในบ้าน และเล่าความจริงทุกอย่างที่ผ่านมา ว่าเธอรู้ตั้งแต่วันแรกที่ไออุ่นเข้ามาหาเธอที่บ้าน และพยายามบอกให้ไออุ่นรู้ว่าเธอรักอุ้มคนนี้คนเดียว ซึ่งไออุ่นคนนี้ก็คือคนที่เธอนั้นเฝ้ารอมาตลอด ไออุ่นเองที่ยังคงรู้สึกผิดอยู่ จึงร่ำไห้ออกมา เอ่ยขอโทษเมย์สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ที่เคยโกหกเมย์และสวมรอยเป็นโอบอุ้ม และดันตกหลุมรักเมย์ด้วย เมธวีที่รู้แล้วว่าไออุ่นก็รักเธอมากไม่ต่างกัน และให้อภัยกันและกันแล้ว จึงขอร้องไออุ่นไปว่า ไอสัญญากับเมย์ได้ไหม ว่าเราจะรักกัน และจะไม่ทิ้งกันไปไหนอีก เราจะรักกันตลอดไป ไออุ่นให้สัญญา เมธวีปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มให้กับไออุ่น และสวมกอดกันด้วยความรักอย่างมีความสุข จากนั้นเมย์ก็ทำตัวเป็นแมวน้อยอ้อนไออุ่นอย่างคนคลั่งรัก ขอให้ไออุ่นอยู่กับเธอ ทั้งสองจึงมานอนกอดกันอยู่บนเตียง พร้อมกับสวมรองเท้าคู่รักด้วยกันทั้งคู่ ไออุ่นรู้สึกว่าเธอเคลียร์ทุกอย่างกับเมธวีได้แล้ว โดยไม่มีอะไรค้างคาใจแต่อย่างใด เราสองคนยอมบอกความจริงกันและกัน ซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาดีมาก เราสองคนยังคงรักกัน และยอมรับความผิดของแต่ละฝ่ายได้ด้วยดี มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ไออุ่นที่ยังคงไม่สบายใจ จึงบอกกับเมธวีไปว่า ถ้าเราจะกลับมารักกัน ก็ต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ยังไงไอก็ต้องกลับไปเคลียร์เรื่องนี้กับอุ้มก่อน ดังนั้นไออุ่นจึงขอตัวกลับไปที่บ้าน เพื่อไปจัดการเคลียร์ปัญหาที่ยังคงค้างคาใจกับโอบอุ้ม และจะบอกความจริงทุกอย่าง เพราะไม่อยากให้โอบอุ้มนั้นเสียใจ โดยที่ไออุ่นไม่รู้ว่าโอบอุ้มได้รู้ความจริงทุกอย่างจากแจนแล้ว ไออุ่นที่เข้าไปหาโอบอุ้มกำลังจะบอกความจริงเรื่องเมธวี แต่โอบอุ้มกลับบอกว่า เธอรู้เรื่องทุกอย่างจากแจนแล้ว และความทรงจำของเธอก็กลับมาแล้ว เธอรู้แล้วว่าไออุ่นรักกับเมธวี และรู้มาตลอดว่าเมธวีรักไออุ่นไม่ใช่เธอ ไออุ่นเอ่ยขอโทษน้องสาวสำหรับเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมา รวมถึงเรื่องรองเท้าคู่นั้น ที่เมธวีเอาไว้ให้ใส่คู่กัน ไออุ่นหวงรองเท้าคู่นี้มาก จึงไม่อยากให้โอบอุ้มใส่มัน เพราะมันเป็นของรักของหวงของไออุ่น เป็นเสมือนตัวแทนความรัก เวลาที่คิดถึงเมธวี ไออุ่นที่สงสัยจึงย้อนถามว่า ในเมื่ออุ้มรู้ความจริงแบบนี้แล้ว อุ้มไม่โกรธหรือเกลียดไอบ้างหรอ โอบอุ้มจึงบอกความรู้สึกที่ค้างคาอยู่ในใจไปว่า ที่ผ่านมาเขาก็มีส่วนผิด เพราะอุ้มสวมรอยเป็นไอ ทุกอย่างมันถึงได้เลยเถิดมาจนตอนนี้ เขายอมรับว่าสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุด คือการที่เขาไม่ได้บอกพี่ว่า เขาไม่เคยเกลียดพี่เลย โอบอุ้มจึงเข้าไปกอดไออุ่น เพื่อเป็นการยืนยันถึงความรู้สึกผิดที่มีต่อพี่สาวมาโดยตลอด สองพี่น้องต่างกลับมาเข้าใจกัน และรักกันมากขึ้น ในตอนนั้น โอบอุ้มที่เห็นไออุ่นดูไม่มีความสุขเลย จึงขอให้ไออุ่นกลับไปทำตามที่หัวใจตัวเองเรียกร้อง โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรอีกแล้ว ไออุ่นรู้สึกสบายใจและมีความสุขมากขึ้น ในขณะที่เมธวีเองก็มีความสุขเช่นกัน เมธวีที่คลั่งรักและรอการกลับมาของไออุ่น เธอจึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง เมธวีได้เขียนคำอธิษฐานบางอย่างลงในผ้าสีขาวที่คล้ายกับผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งว่า ขอให้โชคชะตาช่วยดลบันดาลให้เราได้เคียงคู่กัน เมื่อไออุ่นได้เห็นผ้าสีขาวผืนนั้น และได้อ่านคำอธิษฐานนั้นของเมธวี ก็ทำให้น้ำตาของไออุ่นไหลออกมา ด้วยความปลาบปลื้มใจ และมีความสุขมาก หลังจากที่ไออุ่นได้เรียบเรียงนิยายตอนจบของเธอจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว จึงจะส่งต้นฉบับไปที่สำนักพิมพ์ และตัดสินใจกลับไปหาเมธวี ส่วนเมธวีที่ตอนนี้สายตากลับมาเป็นปกติแล้ว เธอก็กลับมาทำงานที่สำนักงานทนายความของเธอ ไออุ่นเข้ามาหาเมย์เพื่อบอกให้รู้ว่าเธอเคลียร์ใจทุกอย่างกับอุ้มแล้ว ไออุ่นจึงยื่นมือเข้าไปหาเมธวี พร้อมกับแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการไปว่า งั้นเรามาเริ่มใหม่ให้ถูกต้องไหม เราไออุ่น ไออุ่นอินสมัคร เมธวีตอบรับด้วยการจับมือของไออุ่น ก่อนเอ่ยไปว่า เมธวี สองคนจับมือกัน เหมือนกับว่าได้มาทำความรู้จักกันเป็นครั้งแรกอีกครั้ง หลังจากนั้นไออุ่นก็พาเมธวีไปยังท้องฟ้าจำลองเป็นครั้งที่สอง เพื่อรำลึกถึงความหลังด้วยกันอีกครั้ง เมธวีรู้สึกกลับมามีความสุขอีกครั้ง เมื่อได้อยู่กับไออุ่นคนนี้ มันเป็นสถานที่ที่ทำให้เมย์ได้พบกับไออุ่นครั้งแรก และรู้สึกประทับใจในตัวไออุ่นเป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้ยังดีใจที่ไออุ่นตัวจริงกลับมาหาเธอ จนทำให้เธอได้มีวันนี้ วันที่ได้อยู่กับไออุ่นและรักกัน ไออุ่นจึงใช้โอกาสนี้บอกข่าวดีกับเมธวีไปว่า เราส่งต้นฉบับไปสำนักพิมพ์แล้ว นิยายของเราน่ะ นิยายใกล้ได้ตีพิมพ์แล้วนะ เมที่ได้ยินก็รู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ไออุ่น ได้ทำตามความฝันในการเขียนนิยาย และยังเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ไออุ่น เขียนนิยายได้สำเร็จ เมดีใจเป็นอย่างมาก จึงเอ่ยไปว่า มีความสุขจังเลยเนอะ พอได้รักกัน เมธวีเอาหน้าผากมาพิงแล้วคลอเคลียเหมือนแมวตัวน้อย เมย์ยังไม่ได้ให้ของรางวัลเลยอ่ะ ไออุ่นที่อยากจูบเมย์ใจจะขาด จึงขอรางวัลจากเมย์ด้วยการค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปบรรจงจูบเมย์อย่างอ่อนโยน แล้วไปสานต่อความสัมพันธ์กันที่บ้าน เมธวีเต็มใจมอบรางวัลชิ้นใหญ่ให้กับไออุ่นคนคลั่งรัก แมวน้อยขี้อ้อนคนนี้ยอมตกเป็นของไออุ่นแล้ว เธอขอมอบรางวัลตามที่เคยให้สัญญากันไว้ นั่นก็คือร่างกายของเธอ ให้ไออุ่นได้กินเธอทั้งตัว ทนายสาวที่ชอบเรื่องนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ยอมให้ไออุ่นทำตามต้องการ ไออุ่นรุกเข้าหาเมธวีด้วยความรักและคิดถึง เมค่อยๆปลดเสื้อของเธอออก ปล่อยให้ไออุ่นนัวเนียเธอทุกซอกทุกมุม สองคนต่างปลดเปลื้องเสื้อผ้าของกันและกันออกจนหมด ร่างของทั้งสองขึ้นไปอยู่บนเตียงด้วยกัน สองคนต่างสบตากัน ไอบอกรักเม ไอรักเมนะ ไออุ่นพรมจูบเมอย่างทนุถนอม จนกระทั่งเมเป็นฝ่ายรุกเข้าหาไอบ้าง และอยู่บนตัวของไอ สองคนต่างแสดงความรักต่อกันโดยไม่ต้องมีความกังวลใดๆอีกแล้วเพราะต่างเปิดเผยตัวตนของกันและกันหมดแล้วเมย์กับไอต่างตกเป็นของกันและกันอีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ทั้งคู่ดูจะมีความสุขมากกว่าครั้งก่อนที่เคยมีอะไรกันเพราะทุกอย่างมันได้เคลียร์ใจกันหมดแล้วไม่มีอะไรดีไปกว่าตอนนี้แล้วตอนที่ไอกับเมย์ได้ร่วมรักกันอย่างมีความสุขเหมือนคู่บ่าวสาวที่กำลังเข้าห้องหอกันนี่แหละความรักไออุ่นคิดว่าเธอต้องการให้มันเป็นแบบนี้มาตลอดพอมันอยู่ถูกที่ถูกทางก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องการอะไรอีกแล้วตอนนี้เธอได้รับความสนใจ กลายเป็นโลกทั้งใบของเมธวีโดยไม่ต้องแอบซ่อนและเอาแต่คิดว่าตัวเองเป็นแค่ดาวพลูโตอีกต่อไป ความรักมันดีแบบนี้นี่แหละ แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามหากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ